เอา แช่ตู้เย็นไว้จัก ครึ่งชั่วโมง
ย่างเลยครับ
คะแนนจาก2เกม
ใส่
ทางปฏิบัติแล้วบางทีแค่ชนะเกม
แต่บอลอ่ะ
รอยแทงมาครับพีช
ครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้มาพอกันครับแสบใส่ชาแนลนะครับจารติ๊กมือผ้ามา ย่างกินไก่กินนะครับไก่นี่ กระเพาะหมูนะครับ ใส่แกหมูมาลองให้เบิ่งว่า เป็นยังไงสิแสบหรือบ่แสบนะครับนี่กระเพาะหมูนะครับกินไก่ใส่หมูแต่ว่าตัวนี้
ไปแก้กันแล้วครับ
สิเอาสายยางสีดน้ำออกก่อนนะนี่เพราะว่าล้าง ขี้ข้างในมันออกเพราะว่ามันจะมีพวก เศษค่ำเศษหยังนะครับ
บอลจากซานเชสพลิกได้ก็ซัดเลยครับเป็นแรงครู ให้คอนเต้เสียได้
นะครับ
จะอีก เล็กน้อยๆเลยครับ โอ้โห
ครับพี่น้อง หลังจากล้างใส่หมูแล้วนะครับก็จะทำการเอาไปหมักเลยนะครับ ว่า
มาต่อเนื่องรู้สึก
การหมักใส่ยังไงนะครับ ครับพี่น้องหลังจากเขาล้างไอ้ใส่หมูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้เชฟใหญ่เพิ่นมาทำการไอ้หมักหมูนะครับมื้อนี้ มีหยังเนี่ยเชฟวิธีการหมักอ่ะ
แล้วก็รากผักชีครับผมกระเทียม จะมีผงปรุงรสมีซอส
มีหัวเครื่องเตรียมไว้แล้ว
ครับ
อ๋อมีชูรส ผงปรุงรส แล้วก็ซอสหอยบ่น้ำตาลบ่
ครับ
พริกไทยเลยเนาะครบเลยเนาะอันนี้ยังนี่
รากผักชีครับผม
อ๋อนี่หอม
แล้วก็กระเทียมกระเทียมสับรากผักชีสับนะครับ
อืม
ผงปรุงรสนะครับเนาะรสนัว ใส่ตามสมควรมากหลายใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับผม
เป็นก่อน
ครับ ใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาว ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเนาะ
ใส่มันกินแห้ง
โอเคดีเฮามีโอกาสเฮา แช่ตู้เย็นไปสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับผม
ครับหลังจากหมักเสร็จขึ้นย่างเลยครับ
กินไก่นะครับ ใส่หมูกระเพาะหมู มื้อนี้นะครับ
เอา
แก่ข้าวอ่ะ ครับตอนนี้ก็ใหญ่ไหมนะครับไอ้เมื่อกี้เตาตรงหันมันเหลืองครับ มันเลยมาตรฐานเหมือนกันนะครับเตาตัวนี้
เอาน้ำมาให้แม่ด้วยขวดนึง
ที่กันซอยแล้วก็มาเฮ็ดเจียวกินมันสิแซ่บบ่มาเบิ่งกัน
จังหวะนี้ครับได้ฟาวล์ครับ
ครับเราก็มาซอยตอนซ้ำนี่
ว่าซิตี้ต้องการ
เอาผู้ใดเอาอันนี้มานุ่น
4 คะแนนจาก2เกมเพื่อการันตีครับ
ซอยครับ
เอามาใส่นี่
แต่ในทางปฏิบัติแล้วบางทีแค่ชนะเกม
เดี๋ยว
กาเซโล
มาเลย
รับอยู่พอสมควรนะครับทางซิตี้แต่ว่า
มาแล้ว หมู่บ้านเห็นนัดผู้ชายแล้วพูดเลย
ในที่สุดก็จัดสรรกันลงขึ้นมาครับบอลมาอยู่ที่เคซุสแกมาที่เซโก้เบิ้ลกลับมา
กล่องแล้วคือเจียงดีขนาดนั้น
บาโดซิวา มาที่กิลิช
เก่งคักเลย
ใส่ก็
มันได้ป้อนรหัสมั่วซวยดีเหมือนคนกินเลย
เอา สะพายกระติบน้ำเนี่ย
ฮะ
พายกระติบน้ำ
ที่ทางลาปอต
โอ้
ใส่หมูนะครับไอ้กระเพาะหมู
โอ้
กิลิช
โอ้ คือคนนะคน
เซโก้
เออ
คือตัวน้ำจิ้ม
กาเซโล มาไม่ถึงเชซุส
อ่า
กลับมาทีครับลาปอต จบจะยิง ไม่ยิงครับทางมาบาโด เข้ามาใหม่ครับเซเชนโก้
สีสวย
เนี่ยทำให้ จังหวะของเชซุสที่จะหาเหลี่ยมแต่งบอลเพื่อลุ้นขับเล่นต่อได้นะครับมันเสียจังหวะแล้วทำให้เขาหงายหลังลง
เอาไอ้นั่นไปใส่หมด
ใส่หมูนะครับซอยย่างอร่อยแล้วผมจะขออนุญาตชิมนะครับ
ถอไปครับที่ทางด้านเดบรอย
มีแซ่บบอนะ
เดบรอยแทงมาครับกิลิช กิลิชพยายามจะลุยหนีซิฟาว
สุดยอดครับ
กิลิชจะ
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับใส่ชาแนลนะครับอันมักคลิปนี้ใส่หมูตีนไก่ลองไปย่างมึงเด้อ
โอ้โห สุดท้ายโดนดักไว้ก่อนครับแคมป์สัน
เสียจังหวะไปเองเฉยเลยนะครับ
สูตรจานเมนนะครับแซ่บๆสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้
โดนตัวจอแคทดอสันเนี่ย
สูตรของเรา
ขอบคุณครับผม